ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มที่เราทำไว้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเลยนะคะทุกคนเราจำไม่ได้เลยว่าเราทำไว้นะคะ คืออยากแกะแต่ว่าแกะแล้วมันเสียดายก็เลยไม่แกะสักทีแต่ตอนนี้เราจะแกะค่ะเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานกว่านี้ไม่น่าจะเก็บได้แล้ว ดูความ โอ้ยมันจะหลุดแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะ เรามาเริ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มเค้กนะคะ นี่ มีแบบให้สะสม 12 ลายต่างๆนะคะแล้วก็มีเป็นแบบแรก ดูสิ มีแถมสายคล้องมาให้ด้วยไขโซ่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อะอันนี้3ชิ้นแต่ดูจากสภาพแบนๆแล้วไม่น่าจะใช่นะคะอาจจะเป็นอันนี้ นะคะไม่รู้ค่ะโอเคค่ะแกะเลย แกะเที่ยง มันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เพราะมันนานแล้ว เหมือนจำได้ว่ามีซอสครีมอะไรต่างๆด้วยแต่เราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า แกะไม่ออกอ่ะ แกะมันจะเหลวไหม ว้าว แล้วสิป๊าป๊า Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh แค่นี้ได้ไหม เยอะมากทุกคน Oh my god อะไรไม่รู้เยอะมาก หมดแล้ว แถมสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์ Care Bear ดูแพ็คมาอย่างดีอะน่ารักมาก <gasps> ทุกคน มีอันนี้ด้วย มันมีสายรองคล้องเราได้แบบนี้ทุกคนเราได้แบบนี้ เราได้ของเรนะคะ อันนี้ก็จะ น่าจะเป็นที่บีบใส่ครีมมีเทียนให้ด้วย ตอนนั้นความคิดดีจริงๆอันนี้อะไรเนี่ย ของตกแต่งมาในรูปแบบกล่องสามเหลี่ยม อุ๊ย อันนี้จำได้ชอบมากมันดึงออกมาได้ด้วยเป็นวิปครีมนะคะ นี่ ตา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  ว้าวแต่ว่าเก็บไม่ได้ มีไม้พายด้วยค่ะทุกคนแต่เราจำไม่ได้นะคะว่าของมันครบไหม ของไม่น่าจะครบค่ะเพราะว่า มีรูให้ใส่ด้วยแต่ว่าไม่มีที่ ไม่มีสายคล้องมาให้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะแกะเลย เอ้ย โอ้ยมันสีดีน่ารักมากเลย เอ้ย มีจดหมายน้อยมาให้เราด้วยนะคะ อันจดหมายนี่คืออะไรเนี่ย อุ้ยมันไม่ใช่แค่มีอันเดียวนะคะทุกคน มันมีสองอัน จดหมายสองล่าง L L สภาพน่าเกลียดมากเลยอ่ะ สงสาร อะไรอ่ะ Happy Birthday ทุกคน อันนี้คือเราทำเพราะอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันลางๆ HBD นะคะ ตอนนั้นเราทำเพราะอะไรอ่ะ อยากทำเล่นเฉยๆหรอ หรืออะไรอ่ะ Happy Birthday อุ้ย จดหมายน้อย เรามาเปิดอ่านกันเลยพร้อมๆกันเลย อุ้ยตัวหนังสือเยอะมาก มาค่ะ เราอ่านกันค่ะ อะไรเนี่ย เงียบๆนะ คนเก่ง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเล่นดีนะ มีความสุขมากๆนะ ฮะ ตอนนั้นเราทำเพราะว่าเกิดอะไรหรอ เอ้ย มันไม่โฟกัสเหรอทุกคน โฟกัส โฟกัสสิ ช่างเถอะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะ เปิดกล่องวิปครีมแล้วเราก็จะมาใส่วิปครีมกันเลย ก็จะเป็นแบบว่ากาวสองหน้า อู้ ดีไซน์เก๋ดีนะ แล้วเราปิดกลับไง นี่มีซองใส่เทียนมาให้ด้วย อันนี้ก็จะมีสีสี สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้าค่ะ แต่ว่า มันแข็งแล้วทุกคน เก็บไว้นานเกิน อันนี้ไม่ค่อยแข็งนะทุกคน น่าจะยังใช้ได้อยู่ค่ะ เทียนน้อยของเรา โอ้ย เทียนน้อย อ๋อ รู้แล้วทำไมต้องเป็น HBD เพราะว่ามันเป็นกล่องสุ่มเค้กไง เค้กวันเกิด โอ้ย ความคิดดีเนี่ย ใส่ไม่ได้ด้วย อุ้ย ใส่ได้ทุกคน แต่ว่าเหมือนจำได้ว่าตอนที่ทำมันยังไม่แห้ง ตอนนี้อ่ะทุกคนมันคือคารามาย คารามายใส่ดาว เราบีบแล้ว เอ๊ะหรือว่ามันแห้งแล้วอ่ะทำไมไม่ออก เล่นไม่ได้สักอันเลยเหรอ มันแห้งแล้วเหรอทุกคน แต่ว่ามันเป็นแห้งแบบเด้งๆอ่ะ แต่มันแห้งแล้วอ่ะ คลิปเราจะจบแค่นี้หรอ ที่ว่ามันแห้ง คนดู เอ๊ะ มันแห้งแล้ว มันแห้งแบบเด้งๆ คลิปเราจบแล้วทุกคน จบแล้ว เสียใจ ไม้พายไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เพราะกาวแห้ง ม้วนเก็บเถอะทุกคน มันม้วนเก็บได้ไหม ไม่น่าเก็บไว้นานเลย ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าเรายังใส่เทียนได้ใช่ไหม ใช่ โอเคเรายังใส่เทียนได้ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน พวงกุญแจเราก็จะเป็นอย่างนี้ สไตล์เก๋ไก๋ ไม่ใช่ชื่อคนนะ เอ้า ใส่ไม่ได้เหรอ โอ้โน เสร็จแล้วทุกคน เค้กของเรา ถึงจะหน้าตาแปลกๆ ไม่หน้าตาแปลกๆแปลกเลย อุ้ย แล้วเรามาดูกันว่าในนี้คืออะไร อยากแกะแบบเก็บไว้ได้ นี่ได้แล้วได้แล้ว อุ้ยน่ารักมาก คน คือมัน so cute มาก มันเหมือนเป็นเกล็ดน้ำตาล อู้อ้า เป็นเกล็ดน้ำตาลเลยสามสีก็คือฟ้า เหลืองแล้วก็ชมพู นี่มันน่ารักเลย แล้วเราก็เก็บทีละเม็ดด้วย แอบคล้ายขนมก้อนหินเลย เก็บไม่ได้อะ อุตส่าห์จะลองเล่นว่ามันสนุกไหม ไม่น่าเก็บไว้นานเลย ตอนนั้นอยากเก็บไว้เพราะว่าจะได้เซอร์ไพรส์ว่ามีอะไร ความจริงก็ไม่น่าเซอร์ไพรส์หรอก เพราะว่าก็เป็นคนทำเองนี่นา มันก็ยังจำได้อยู่ดีนั่นแหละ จำได้ว่ามันมีพวงกุญแจ แต่เหมือนตอนนั้นไม่มีพวงกุญแจก็เลยไม่ใส่ โหดมาก อันนี้มันมาตรงไหน เมื่อกี้มันใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ออกแนวเศร้า มาเก็บเค้กของเรากันเถอะ อุ้ยแต่ว่าเรายังมีแทททูที่เราเล่นได้ เราจะเล่นแทททูอะไรนี่ งาน จะไม่ติดสักทีเสียดาย บายบาย หรือมันอาจจะตกหล่นก็ได้ไข่ลูกปลาของเรา เพราะว่ามันขาดมาหลายรอบมาก ไม่เป็นไรเรายังมีแทททู น้ำพร้อม ติดตรงไหนดีทุกคน นี่ไหมแปลกดี แล้วนะ เป็นง่อยเลย เป็นง่อย ที่จริงที่คิ้วมันจะง่ายมาก แต่ว่าเราไม่อยากลุกขึ้นนะคะ ไม่มีใครรู้ เราทิ้งไว้ 30 นาที เราจะใส่ให้ชุ่มๆเลย ไม่ชุ่มมันจะไม่ออกมา อีก 30 โอ้ยไม่ใช่ 30 นาที 30 วิเจอกันค่ะทุกคน ตอนนี้ครบแล้วค่ะ แต่อาจจะเกินก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลย แต่เรารู้สึกเหมือนว่ามันไม่ค่อยติดเลยทุกคน หรือว่าเราใส่ครีม เราใส่ครีมหรือว่ามันนานเกินไปอะทุกคน มัน 3-4 ปีแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง <gasps> ติดอยู่ทุกคนติดอยู่ เดี๋ยวติดอีกนิดนึง รอให้มันแห้งๆก่อน อย่างน้อยแทททูก็เล่นได้นะทุกคน อย่างน้อยเค้กเราก็เสียบแทนได้ เอ้ย เสียบเทียนได้ เอาใหม่นะทุกคน เราจะรอให้มันแห้งค่ะ หนึ่ง สอง โอเคค่ะทุกคน นี่น่าจะ 2 นาทีกว่าแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันน่าจะเก่าค่ะ มันก็เลยขอบๆไม่ติดอะ เราติดมา 3-4 รอบแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ นี่ทุกคน ดิงดิงดิง ดูแลชัดๆ มันไม่ติดแต่ทุกคน ขอบๆอะ มันติดนะ มัน เอ้า ติดนิ้ว มันอาจจะติดก็ได้นะ แต่มันอาจจะไม่ติดตรงนั้น เราลองใหม่กันเถอะ เรามาให้โอกาสมันแก้ตัว หนึ่ง สอง สาม โอเคทุกคน มันน่าจะขึ้นอยู่กับผิวเราแล้วล่ะ แล้วก็ขอปิดไลฟ์เพียงแค่นี้
นี่ไม่ใช่การรีวิวกล่องสุ่มเค้กนะคะทุกคน แต่นี่คือการรีวิวแทททู Care Bear เองค่ะทุกคน บ๊ายบาย